นะครับก็ ถ้านิมนต์ บรรยายนะครับบรรยายว่าพระธาตุปุกกูเข้าเนี่ย มีประวัติความเป็นมาอย่างไรเนาะแล้วก็เป็นที่นับถือของคน wianghaeng อย่างไรครับครับ
พระธาตุปุกกู่ข้าวนี่คือเป็น พระธาตุองค์รองจากพระธาตุแสนไหซึ่งเป็น พระธาตุ ที่สมัยหลังพุทธกาลมา
อ๋อครับ
สร้างมาแต่ตอนที่พระพุทธองค์เสด็จมานี่คือ เพิ่นมามีประวัติที่แสนไหเองก็
ครับ
เพิ่นมาพักอยู่ที่แสนไหแต่ว่านี่เป็นองค์รองเป็นบริวาร
เป็นบริวารครับ
แต่ว่าเป็นองค์รองจากแสนไหองค์ที่สอง
อ๋อครับองค์ที่สอง
แล้วมันจะมีรอบๆอีก8-9 องค์
ประมาณเก้าเนาะครับ
ธาตุ
อ๋อครับ
ตั้งมันมาให้แดดดีปุ่มบัวเลยครับผู้นำธาตุองค์หนึ่ง
อ๋อครับครับ
หน้าที่ปลายแดงเหลืองๆนั่นนะ
แล้วของที่ไหนครับ
นั่นของแม่หาด
อ๋อของแม่หาดครับ
อันนี้
ของพระธาตุนายางนี่ก็แม่นเหมือนกันครับอ๋อ
แม่นเป็นบริวารเหมือนกันนี่จะเป็นรูปวงกลม
ครับ อันนี้เป็นองค์ที่สองเนาะ
เป็นองค์ที่สอง
อืมครับ
ก็คือมีความศักดิ์สิทธิ์จากบ้าน พระธาตุชาวบ้านก็ให้ความนับถือนะก็ พระธาตุที่นี่ที่ว่าจะบ่โดนทำลายนะบ่โดนลักของ
ครับ ครับอืม
จะสมบูรณ์
อันนี้นี่ก็หมายถึงว่ามีมาเมินแล้วเนาะ
นี่มาเมินละ นี่หลังพุทธกาล
และ
แต่คือด้านในด้านของทางโบราณนักโบราณคดีหรือว่าที่เขามาสำรวจนี่คือ ทางด็อกเตอร์ เจรีเพิ่นมาสำรวจที่ว่า ทาง มันเป็นอย่างตางจ้างนี่นะ
ครับครับ
ทาง ห้องกองจ้างที่ดอยบนจะรอบๆนี่
ครับครับ
เพิ่นสันนิษฐานว่าที่นี่เป็นที่ไว้เสบียงไว้กองข้าวของพระนเรศวรนะ
อ๋อไม่เป็นใช่ใช่
แต่ในความคิดของตู้น่าจะก่อนหน้านั้นเพราะพระนเรศวรนี่คืออยุธยาตอนปลายมันก็
ครับ ครับ
แต่ต้องก่อนนั้นหลังพุทธกาลคงเหมือนกัน
คือของเมืองแหงนี่เจ้าที่ดูประวัตินี่เป็นเมืองเก่ามากเลยนะ
เป็นเมืองเก่ามากๆเลย
แล้วก็มีหลายยุคหลายสมัย
แม่นนะ
นะครับแล้วก็เป็นหัวเมืองของเชียงใหม่ตัวเอง นะฮะก็ประวัติค่อนข้างเยอะมากเลยนะตรงเนี้ย
ผู้คนนี่คือจะล้างเมืองจะล้างไปประมาณ2 ครั้งที่ล้างในแต้นะ
ครับใช่ครับครับ
ว่าเพราะว่าสงครามครั้งหนึ่งแล้วก็ โรคหาลงเมืองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจะรู้สึกว่าจะมีวัดพระธาตุเจดีย์เนี่ย
ครับ
วัดล้างเนี่ย72ที่
อืมครับ หลวงพ่อครับอันไอ พระธาตุนี่บูรณะใหม่เนาะ
บูรณะใหม่เมื่อปี 50นี่ละแต่ตอนแรกก็คือบูรณะมาเป็นรุ่นๆแต่ว่าเปิ้นก็บ่ได้เป็นลงไปลายลักษณ์อักษรไว้เนาะ
อ่า อ๋อครับ ครับ ครับเมื่อก่อนนี่เป็นสภาพยังไง
จน สภาพ พระธาตุบ่ได้แต่งแบบนี้นะ
ครับ
เป็นพระธาตุสี่เหลี่ยมขาวๆแล้วก็จะมี ตอนที่เป็นละออนนี่คือ
ครับ
มันเหลือไปกองดินกีลงมาแล้ว
อ๋อเป็นสภาพอิฐเก่าบ่ได้
เป็นพังลงมาแล้วแล้วก็
อืมครับ
พอดีคนรุ่นหลังๆแล้วก็มาบูรณะขึ้นมาใหม่เนี่ยแต่ว่าเป็นมูลพระธาตุเก่า
ครับ อืมก็เป็นที่นับถือของบ้า
แม่น
นของลมนี่เนาะ
ถึงทั่วไปละถึงทั่ว wianghaeng นี่
ไปทั่วไปเลยเนาะครับครับ
ครับ
ก็เป็นบริวารของ พระธาตุแสนไหนะครับก็เป็นพระธาตุของพระพุทธเจ้า
นั่น
และพระนี่ เป็นห้องปางอย่างไร
พระนี่ น่าจะเป็นปาง ชนะมารก็ได้นะ
ได้หลายอย่างนะนี่เป็นของทรงไทยใหญ่เนาะ
นั่น เป็นทรงแบบน่ะทรงผสมแบบไทยใหญ่อะเนาะ
ทรงผสมครับก็หน้าตาแปลกๆเหมือนกัน
เพราะ ช่างหรือศาลาส่วนมากนี่จะเป็นไทยใหญ่อะ
<laughs> ครับก็เห็นแถวแถว wianghaeng นี่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เป็นอะ จะเป็นทรงแบบว่าประยุกต์แบบทรงไทยใหญ่บ้างแต่ส่วนมากจะเป็นศิลปะนี่จะผสมผสานกัน
ครับ
ว่ามันเป็นของยัง
ถ้าทุกปีมันจะมีส่งน้ำพระธาตุก่อน
สรงน้ำพระธาตุทุกปีของเดือนเก้าดาวจะจัด2 วันจะมีแข
เดือน่เก้า
งบั้งไฟแข่งบั้งไฟจะไปแข่งลำพูน
อ๋อมีแข่งบั้งไฟด้วย
มี2 วัน
อ๋อครับ
วันแรกก็คือวัน13ค่ำ
ครับ
วัน14ค่ำก็คือเดือนดับ เดือนดับมันก็สรงน้ำ
ส่งน้ำพระธาตุนี่คือเดือนเมษาก่อน
มิถุนา
อ้าวเหรอ
มิถุนาเดือนเก้านะ
และสงกรานต์นี่แบบ มีแก
สงกรานต์นี่ก็ส่งอยู่ส่งวันปากผีส่งธรรมดานี่นะ
อ๋อส่งธรรมดา
ส่งธรรมดาแบบ
แต่ประเพณีจริงๆก็คือมิถุนาเนาะ
ศรัทธาในบ้านนี้ ประเพณีจริงๆนี่มิถุนา
อืม
ปีนี้จะตก29 30
ครับ
29 30ปีแล้วที่นี่10 11มีนา
ครับ
มิถุนา
แต่วันพุธนี่ก็มีเป็นปุดเนาะก็ถ้าไอ้ใส่บาตรบนนี่กะ
ผู้นี้เป็นพุทธอะ สบาดวนนี่
อ๋อครับครับอืม
พระศรัทธาก็มาหลาย
ครับ โอเคครับ
แต่
เนี่ยฮะก็ตาหลัวพระเจ้านะครับ
ท่านหลวงพระเจ้า
<laughs> ตั้งในเป็ดเกียเนาะตั้งในเป็ดเกียเนาะ
อันนี้ก็ยากทุกปีอะ ข้างในก็เป็นบอกไม้สร้างห้องที่ว่าบอกยังมันแตกอะเป็นสะโพกห้องบอกสะโพกแบบเนาะ
อ๋อ อ๋อคือดังดังอืม
สะโพกมันมีเสียงอะ
ครับ อันนี้ทั้งคืนก่อน ไม่ทั้งคืน
นี่ตั้งหลังจากตีสี่ประมาณตีสี่อะ
อ๋อ
นี่ตู้จะลุกประมาณตีสามไปแล้วก็ลุกมาตีสี่ก็จะเคาะกะโหลกข้างนอก
ครับ ครับ
กะโหลกที่ในห้องข้างในนะ
ครับผม
ตุ้งตุ้งจะดังทั่ว wianghaeng นั่นนะ
ครับ
คนใน wianghaeng นี่จะได้ยินหมดเลย
อ๋อครับเดี๋ยวนี้ซิตี้สูงเนาะ
ตุ้งตุ้งตีสี่ตีสี่เสร็จแล้ว
ครับ
ตีเกาะเสร็จแล้วก็ แต่ตามปกติคือจะนั่งสมาธิแต่วันพุธนี้คงจะไม่ได้นั่งคงจะต้อง
<laughs>
นั่งตั้งสรรเสริญพระพุทธคุณแล้วก็
อ๋อครับ
สวดบูชาเพื่อนแล้วก็จุดถวายอะก็
จุดตีสี่
จุดแต่วันที่สี่
อ๋อครับ
เนี่ยทุกปีอะ
ครับเดี๋ยว
แต่บ่ฮื้อละประเพณีเก่า
วิธีจุดนี่จุดเนี่ยจุดตั้งบนก่อน
จุดยังยอดลงมา
อ๋อมันก้อยก้อยลงมาเนาะ
แม่นก้อยลงมาก้อยลงมา
ไอ้กองเนี่ยกองหลวดตรงเนี้ยใช้เวลากี่ชั่วโมงหมด
ก็ เกือบวันนึงนะ
เอาเหรอโอ้เป็นวันเลยเหรอ
เกือบวันนะ แม่น
โอ้โหอันนี้เป็นภูมิปัญญานะครับภูมิปัญญาชาวบ้านแต้ๆเลยนะครับเนี่ย
แม่น แต่ ถ้าพูดถึงว่าถ้ามันจะดับแต่เนี่ยมันเป็น2 คืน3 คืนกว่าจะดับหมดนะ
อ๋อครับ
นั่นที่มันเป็นทาน
เดี๋ยวถ้าแต่มันเป็นเปลวไฟนี่ประมาณ
ประมาณ
หนึ่งวัน โอ้นี่ครับ อันนี้เป็นเทคนิคเลยครับ ตะเกียงใหญ่เลยตะเกียงใหญ่
บางที่ บางที่เขาก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ
ครับอืม
แต่อย่างนี้นี่คือ มัน อย่างของที่พระธาตุนี่คือบ่ได้เป็นวัดเราอยู่แบบเอกเทศเลยคือแบบศรัทธาทั่วไป
ครับ
เราบ่ได้มีเป็นหัววัดเนี่ยก็เลย ขอเปิ้นมาร่วมตามที่เปิ้นมาร่วมแรงร่วมใจร่วมแรงกายกันมาได้
ตามศรัทธาเนาะ
ตามศรัทธา
นะครับตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วครับ
พอเราได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวเขาก็จะมาถึงตรงนี้แล้ว
อิ่มบุญแล้วนะครับ เราได้
เนี่ยต้องเส้นนี้เพราะถ้าเขาเดินจากข้างล่างเหมือนเรา
ทำบุญนะครับวันพระวันเกิดด้วยแล้วก็ ทำบุญร่วมกับ ทาง หลวงพ่อนะครับก็ตาหลวงพระเจ้าพรุ่งนี้ด้วยนะครับ มานะครับ มีอาคตุกะมาต้อนรับขาลงด้วยนะครับนี่นะครับ อ๋อแมวนะครับ อ้าวจะบอกอะไร เอา คูอีก ตาแดงเลยนะครับแมวตัวนี้ <laughs> เขตนี่ห้ามรังแกสัตว์นะครับ <laughs> เราไป ครับนี่ทางลงครับทางลงสบายหน่อยครับ นะครับก็ พระธาตุปุก กูข้าวนะครับก็นำเสนอเท่านี้นะครับ เงียบสงบดีจังเลยนะครับเหมาะสำหรับ นั่งทำสมาธินะ เชิญชวนนะครับเชิญชวนนะครับ หาตีอีกดิ นะครับแล้วก็มานมัสการเจ้าแม่กวนอิม ก่อนเดินทางกลับ แล้วครับ บ่ายโมงพอดีครับกินข้าวพักกินข้าว นะครับผู้มาทำบุญนะครับกรุณาถอดหัวโขนและปล่อยวาง เรื่องราวทุกอย่างไว้ตรงเชิงบันไดก่อน แล้วกุศลจะเกิดนะครับ นี่ก็ เป็นป้ายแถวแถว ทางขึ้นนะครับ นะ อันนี้ เราจะให้ดู ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือ เขาเรียกอะไรเอ่ย
แม่หญิงงามเอาไว้เป็นชู้
นะ ที่แข่งบ้องไฟอ่ะที่จุดบ้องไฟอ่ะ
อ๋อเนี่ยกะแล้วก็เปิ้นนั่งเป็นห้างเป็นหยัง
ค้างบ้องไฟนะครับเขาจะมี จุดบ้องไฟแข่งกันด้วยนะครับบูชาพระพุทธเจ้านะครับ เดี๋ยวซูมใกล้ๆ เนี่ยซูมแล้วนะครับ นี่ขึ้นไปนะครับนี่ฮะ ต้องปีนขึ้นไปนะครับแล้วก็เอาบ้องไฟขึ้นไป แขวนข้างบนแล้วก็อยู่ข้างบนจุดนะครับ เนี่ย สูงสูงนะฮะ
บั้งไฟเหรอ
จุดบ้องไฟ